บอกแล้วก็เมาดิ
เดี๋ยวจะบอกหน้ามึง
ไม่กูอ่ะไม่ใช่คนไม่ได้เล่นอ้าว
ไอ้ขำจะชนะแล้วอะ เราต้องรู้ให้ได้ว่าขำมันไม่มีสีอะไร
พิมพ์หยุดกู หยุดคืน
เราเล่นUNO ไม่ใช่โป๊ก
ท็อป
ไอ้เฮียโชคดีมากจั่วได้
ไอโอ
ไอ้ขำไม่มีสีฟ้าไอ้ขำไม่มีสีเหลืองไอ้ขำไม่มีสีเหลืองไอ้ขำไม่มีสีเหลือง
เฮียนี่แม่งมีแดง
เออขำ
ได้
ไอ้ขำไม่มีสีเหลืองไอ้ขำไม่มีสีเหลืองขำไม่มีสีเหลือง
ไม่สีเหลืองไอ้เหี้ย ใช่
ขำไม่มีสีเหลือง
ส่วนไอ้ตุนแม่งไม่มีแดง
ขำไม่มีสีเหลือง
เออไอ้เหี้ยไม่มีแดงงั้นมึงก็ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
ขำไม่มีสีเหลืองกูเป็นสีเหลือง
ไอ้สัตว์
เอาตูน ไอ้ขำไม่มีสีแดงชิบหายแล้วกูเหลือกูไม่มี เออ แต่กูไม่มีสีเหลือง
คุย
เออ
เนี่ย
เอาขำไม่มีสีฟ้าขำไม่มีสีฟ้าไม่มีสีเหลือง ไม่มีสี
โอ้ my god
ไม่มีเหลืองไม่มีฟ้าไอ้ตุนมันไม่มีแดง
เอ้ย ไม่มีขำไม่มีฟ้าขำไม่มีฟ้า
A few moments later.
ตุนไม่มีเฮียอะไรวะ
ไอตัวไม่มีแดงไอตัวไม่มีแดงเป็นแดงเรียบร้อย
หรือไม่มีแดง เอ้ยมันอาจจะอุบไว้ก็ได้
เฮ้ยไอตัวนี้เห็นไหมไอตัวไม่มีแดง
แม่งไม่มี
ไอตัว
เหี้ยกู poker face ไอ้เหี้ยกู
แดง
มา
ทำอะไรเฉย
โอ้
ดิ
มึงที่นี่ไม่มีที่นี่เราไม่เห็นหน้า
ไอตัวไม่มีไอตัวไม่มีไอตัวไม่มีฟ้ากับแดงไอตัวไม่มีเวยเหี้ย
มีแล้วไงไอ้สัตว์ เอ้ย
เออเชี่ยพระเอก
เชีย พระเอกมา
กาย เราจะร่วมมือกัน ยามที่พระจันทร์ตก
โอ้ shit
หรอ
เออไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เออ
ไอ้ใครวิ่งหล่อเชี่ยกายแม่งยังหล่อ
ไกล มึงเดาด้วย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
มึงดองมาจากไหนวะ มึงเป็น
ครับกูบุกแล้ว
คลังแสงไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยกายไม่แบบ
บอกแล้วกู poker face ไอ้
เป็นกระเป๋าโดเรมอนอ่ะไอ้สัตว์แม่งเยอะชิบหายเลย
เออใช่
ไอ้ตุนแม่งมีสีเหี้ยอะไรวะว่าแม่งดองไว้ไอ้เหี้ย
ปลาหมึกดองเค็ม
ไอ้กายมึงมีวนไหม
ปลาหมึกดองเค็ม
เฮ้ยไอ้ตัวมีวนเปล่าไอ้ตัวมีวนเปล่าไอ้กายอะ เป่าโดเรมอนมีเปล่า
ไม่มีไอ้ทอด
ได้
ชิบหายแล้ว
มึงจะข้ามเพิร์ดกูทำไม
เย้ชนะแล้วเว้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ทอด
โอ้ my god